สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างในเดือนพฤษภาคมนะครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันดีกว่า ไพ่ใบแรกนะผมไพ่ของไพ่10ถ้วยเข้ามานะครับ Ten of Cups นะครับผมอาจจะเป็นความรู้สึกของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยที่ค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนกับการเป็นครอบครัวหรือว่าเรายังมองความรักครั้งนี้เนี่ยเป็นแบบพ่อแม่ลูกครอบครัวหรือมีการแต่งงานการสร้างครอบครัวกันอยู่ระหว่างคุณ2คนระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยแหละ นะครับ ไพ่มันเหมือนกับผู้ชายผู้หญิงที่นอนอยู่นะครับผมใต้ต้นไม้อันนี้และเหมือนกับมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นความบริสุทธิ์อ่ะมันเป็นความสุขมันเป็นความรักที่สวยงามเป็นความรักที่เข้าใจกันและอบอุ่นนะครับผมไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านที่คุณยังรู้สึกอยู่ว่าคนคนนี้ยังเป็นครอบครัวคนคนนี้เคยเป็นครอบครัวคนคนนี้เป็นคนที่เรารักเคยเป็นความอบอุ่นของเราเคยมีความสุขความเข้าใจกันดีมาก่อนแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า7ถ้วยกับ The Moon นะครับผมปัญหาก็เกิดขึ้นมาเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วย นะครับผมแล้วก็ The Moon นะมาเริ่มที่ไพ่7ถ้วยก่อน ไพ่7ถ้วยใบนี้เป็นความรู้สึกของการที่เหมือนกับผู้ชายคนหนึ่ง พอเขาเหมือนกับเห็นขุมทรัพย์เห็นเงินเห็นทองปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับไม่แยแสอะไรแล้วไม่กลัวอันตรายแล้วมังกรจะเฝ้าขุมทรัพย์อยู่ยังไงก็ตามเด็กคนนี้ก็พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อจะเอาทรัพย์สมบัติเนี่ยแหละนะผมเหมือนกับความโลภหรือว่าเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นสิ่งอื่นปุ๊บเนี่ยแล้วพอเห็นโอกาสมากมายปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับความโลภหรือเห็นอย่างอื่นเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าครอบครัวหรือคนที่เรารักนั่นเองไพ่ใบนี้ได้บอกว่าคุณอาจจะเห็นคนรักของคุณเนี่ยเขาให้ความสำคัญหรือให้ความลุ่มหลงหรือให้ความใส่ใจเนี่ยกับสิ่งอื่นมากกว่ากับคนอื่นมากกว่าหรือกับใครมากกว่าครอบครัวของเขานั่นเองหรือว่ากับเรานั่นเองแหละนะครับซึ่งไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วยนะครับมันคือความรักที่เหมือนกับเขาไม่สนเลยว่า มันจะเป็นการทำร้ายใครเขาไม่สนเลยว่าเขาจะต้องทำสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีเขาเหมือนกับเลือกทำที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อยากมีความสุขในสิ่งนั้นแค่นั้นเองนะครับ และไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่ The Moon ด้วยผมเลยอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องความรู้สึกกันคุณสองคนอาจจะมีความรู้สึกที่เสียใจเจ็บปวดหรือมีปัญหากันที่เหมือนกับไม่เข้าใจกันนะครับผมด้านของความรู้สึกนั่นเองพอเป็นปัญหาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยไพ่ก็เลยเหมือนกับไพ่ The Moon ผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าปัญหาของเขากับคุณเนี่ยมันมีอะไรบ้างเขาอาจจะมีการใส่ใจคนอื่นหรือว่ามีการเลือกคนอื่นมองหาคนอื่น หรือว่าเห็นคนอื่นเนี่ยดีกว่าเรานั่นเองไพ่ The Moon ใบนี้บอกว่ามันก็รู้สึกอยู่นะว่าเรา รู้แหละว่าเขาเลือกคนอื่นเรารู้แหละว่ามันคือความเจ็บปวดความเสียใจแต่ไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญ แน่นอนครับคลิป EP ที่แล้วผมดูไปเนี่ยมันคือจำฉันได้หรือเปล่าและใครหลายคนถ้าเกิดทำอย่างที่ผมบอกไปก็จะมีการไปตามหาเขาและถามเขาว่าจำฉันได้หรือเปล่าหรือว่าจะมีการตามง้อเขาถ้าใครก็ตามถ้าเกิดอยากจะตามหาคนที่คุณรักหรือตามง้อคนที่คุณรักเนี่ยขอให้คุณเนี่ยหยุดพักก่อนเพราะไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญเห็นภาพของคนคนหนึ่งเขาเหมือนกับนั่งพักแล้วก็นั่งคิดก่อนนะผมว่าปัญหาตรงนี้เห็นดวงจันทร์ไหมถ้าเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึกที่เพิ่งเลิกลาความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันความรู้สึกที่เหมือนกับแค่เสียใจแค่น้อยใจแค่ความรู้สึกที่เหมือนกับผิดหวังกันเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญให้คิดก่อนว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆจริงๆหรือไม่มันเป็นปัญหาเรื่องความรู้สึกที่มันน้อยใจจริงๆหรือเปล่าถ้ามันเป็นตรงนั้นเนี่ยไพ่5เหรียญมาบอกว่าให้เราลองตามเขาดูซิลองเดินตามเขาลองไปตามเขากลับมาแต่ก่อนที่จะตามเขากลับมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญให้คุณเนี่ยเหมือนกับนั่งพักหยุดพักก่อนนะครับผมนั่งคิดก่อนว่า มันเนี่ยความปัญหาที่เรารับรู้ความรู้สึกที่เรารับรู้เนี่ยเขาแค่คุยเขาแค่มีความสุขกับคนอื่นเขาแค่เหมือนกับเห็นคนอื่นสำคัญกว่าเราแค่นั้นจริงๆแต่ไม่ได้รักคนอื่นไม่ได้เลือกคนอื่นไม่ใช่รักคนอื่นจริงหรือเปล่าแค่นั้นเองแหละนะครับไพ่ก็เลยเหมือนกับไพ่6ถ้วยเข้ามานะครับผมกับไพ่8ดาบคำตอบออกได้ทั้ง2กรณีแต่ผมจะดูไพ่ของไพ่6ถ้วยก่อนไพ่6ถ้วยใบนี้นะครับผมคนรักของคุณอาจจะกลับมาแล้วถ้าใครก็ตามทำเหมือนกับ EP ที่แล้วแล้วส่งความเพลงนั้นไปให้เขานะครับผมหรือว่าคุณในตอนนี้อาจจะตัดสินใจว่าจะไปง้อเขาเนี่ยไพ่ขึ้นมา6ถ้วยหรืออาจจะตัดสินใจว่าเราขอหยุดพักไม่ง้อเขาไพ่6ถ้วยบอกว่าเขาจะกลับมาถ้าเกิดเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเขาแค่มองหาคนอื่นเขาแค่ให้ความสำคัญของคนอื่นมากกว่าเราไพ่ขึ้นมา6ถ้วยเขาจะรู้สึกเหมือนกับโอเคเขาอาจจะมองเห็นว่าคุณเป็นครอบครัวเขาเห็นว่าคุณรักเขาเห็นว่าคุณเป็นครอบครัวกับเขาเขาก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องใส่ใจไม่จำเป็นต้องแคร์ก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้เนี่ยไปให้กับคนอื่นก่อนแต่ไพ่ใบสุดนี้คือไพ่6ถ้วยเข้ามามันคือความรักที่เหมือนกับ เราเคยเห็นหน้ากันอะเราเคยอยู่ด้วยกันเราเคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับคุยกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันนะครับผมไพ่6ถ้วยใบนี้บอกว่าเขาอาจจะงอนเขาอาจจะไม่สนใจคุณในตอนนี้เขาอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกจะไปจากคุณแต่ไพ่6ถ้วยบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเดี๋ยวเขาก็จะคิดได้ว่าเขาจำคุณได้แล้ว นะครับผมใครก็ตามที่ดู EP ที่แล้วไปแล้วบอกว่าจำฉันได้หรือเปล่าผมคิดว่าไพ่6ถ้วยเขาอาจจะจำคุณไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าเขาจะจำคุณได้สักวันหนึ่งแน่นอนเขาจะจำคุณได้ในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ พอไพ่ไปต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า6ไม้เท้าหลักๆเลยเอาจริงๆนะครับผมอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นเข้าไปคุยก่อนนะครับผมเริ่มต้นเข้าไปปรับความเข้าใจเริ่มต้นเข้าไปถามไถ่เริ่มต้นเข้าไปเหมือนกับอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคที่เขาเหมือนกับไม่ค่อยสนใจคุณเหมือนคุณแบบคุณเสียใจคุณเจ็บคุณง้อเขาแล้วเขาไม่สนใจอย่างเงี้ยแล้วเราเหมือนกับเลือกที่จะพอเนี่ยแต่ไพ่ขึ้นมาว่า5เหรียญกับไพ่6ไม้เท้าอะนะครับผมเข้าใจว่าคุณเจ็บแล้วก็ยังง้อเขาอยู่เจ็บก็ต้องเดินตามเขาอยู่แบบเนี้ยไพ่ขึ้นมาแบบนั้นนะผมบางทีเราอยากจะหยุดพักเลยแต่ไพ่6ไม้เท้าเข้ามากับไพ่5เหรียญอยากจะให้เราเหมือนกับสู้นะสู้อีกสักครั้งหนึ่งทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อที่คนที่เรารักทำเพื่อเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าถ้าคุณจำได้อะว่าคุณรักเขาแค่ไหนว่าเราเคยรักกันแค่ไหนเนี่ยจำกันได้หรือเปล่าเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่า6ไม้เท้าเราอยากให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่เหมือนกับทำและเสียใจทำและเจ็บดีกว่าไม่ทำอะไรเลยและเสียใจดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วเหมือนกับ เราเฟดตัวเองออกมาเราเลิกกันแบบนี้ออกมานะครับผมทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำแล้วเสียใจนั่นเองนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่8ดาบใครก็ตามถ้าเกิดทำไปแล้วทุ่มเทไปแล้วทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับผมไพ่คือเหมือนกับ1ถ้วยแล้วพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่พยายามเอาความสุขไปให้เขาทุ่มเทไปหมดแล้วเห็นไหมครับเพราะถ้วยใบนี้เหมือนกับมีน้ำมีทุกสิ่งทุกอย่างมีก้อนหินเนี่ยแล้วเหมือนกับไพ่8ดาบเข้ามาผมเลยคิดว่าคำตอบเนี่ยออกได้2กรณีเลยถ้าคนรักของคุณเนี่ยเขามีคนอื่นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปตามเขาแล้วนะมีคนอื่นในที่นี้คือเหมือนกับมีแฟนใหม่อะนะครับผมมีแฟนใหม่ไปแล้วคบคนนั้นไปแล้วคบคนอื่นไปแล้วไพ่8ดาบใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเราสูญเสียปุ๊บเนี่ยคุณไม่ต้องตามเขาแล้วนะเพราะไพ่ใบต่อมาคือไพ่1ถ้วย ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดคุณเป็นตัวเลือกเขาไม่เลือกคุณเขาตัดสินใจที่จะตัดสินใจว่าจะไม่คุยกับคุณแล้วก็เลิกคุณไปหรือบล็อกคุณไปเนี่ยคุณไปเริ่มต้นใหม่เลยไพ่1ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกรกฏหลายท่านว่า ถ้าคนรักของคุณเขาจากคุณไปเขาไปเลือกคนอื่นแล้วเนี่ยเขาไปคบคนอื่นแล้วเนี่ยคุณพอเถอะไพ่1ถ้วยใบนี้บอกว่าความสุขของเราเนี่ยมันมีได้นะแค่เราเริ่มต้นใหม่เราอย่าเอาความสุขของเราเนี่ยไปให้เขาอีกเลยเพราะเราทำไปแล้วใครก็ตามนะครับผมถ้าเกิดไปทำแล้วเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยหยุดเถอะครับเลิกทำเถอะครับนะครับอันนี้ก็คือไพ่ที่บอกว่าแนะนำทั่วๆไปเท่านั้นนะแล้วไพ่ใบต่อมาเนี่ยทำไมผมถึงมาพูดว่าเฮ้ยเขากลับมา เพราะว่าผมบอกไว้ก่อนว่า King of Cup นะครับคุณลองคุยกับเขาดูว่าจำกันได้หรือเปล่าเพราะตอนแรกๆเนี่ยเขาเป็น King of Cup เขาเป็นคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะห่วงใยคุณนะดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนมีเมตตาดูเป็นคนดีอะครับไพ่ King of Cup ใบนี้บอกว่าตอนแรกๆเขาไม่ใช่คนแบบนี้นะเขาเป็นคนที่ดีมากๆเลยเขาใส่ใจเราด้วยซ้ำนะครับผมแตกต่างกับตอนนี้ที่เขาเหมือนกับค่อนข้างจะเห็นคนอื่นสำคัญกว่าใส่ใจคนอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ King of Cup ใบนี้บอกว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่คุณเคยรู้จัก เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทำคนที่เราเคยรักไม่ใช่คนที่เราเหมือนกับ เรารักอีกต่อไปเขาเปลี่ยนไปแล้วทั้งตัวแล้วก็หัวใจของเขาอาจจะไม่ใช่คนนี้ที่เราเคยเห็นคนที่แสนดีคนที่เคยอบอุ่นคนที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเราคนที่เคยเข้าใจเรามาก่อนนะครับผมแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญคุณสองคนอย่างน้อยก็อาจจะได้มีการที่เหมือนกับนึกถึงสิ่งดีๆร่วมกันก่อนที่จะจากกันไปนึกถึงความรักความรู้สึกดีๆก่อนที่จะจากกันไปนั่นเองเพราะฉะนั้นอัศวินถือเหรียญใบสุดท้ายเนี่ยบอกชาวราศีกรกฏท่านว่าสิ่งที่ผมแนะนำให้คุณทำเนี่ยทำเพื่ออะไรเหรอ มันคืออัศวินถือเหรียญมันคือการที่เหมือนกับทำสิ่งดีๆให้แก่กันทำสิ่งดีๆให้แก่กันสุดท้ายทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆมอบสิ่งดีๆให้แก่กันก่อนที่จะไม่ได้ทำอีกเพราะฉะนั้นผมถึงพูดอย่างครับผมว่า เจ็บทำไปเถอะทำได้เสียใจครั้งนี้ดีกว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราเสียใจนั่นเองนะครับอัศวินถือเหรียญใบนี้บอกว่าเราอาจจะได้การพูดคุยกันที่มันดีๆนะผมอาจจะมีการพูดคุยตอบกลับจากเขามาหรือว่าอาจจะมีการที่เหมือนอัศวินถือเหรียญน่ะเขาอาจจะนึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยทำในวันนี้ในครั้งนี้ที่ผมแนะนำคุณนั่นเองนะผมว่าลองตามเขาดูลองกลับไปคุยกับเขาดูลองตามหาเขาดูตามหาความรักตามหาครอบครัวตามหาคนดีๆตามหาหัวใจคนนั้นเนี่ยกลับมาหาเรานั่นเองถ้ามีปัญหาเรื่องของการน้อยใจเขาให้ความสำคัญคนอื่นมากกว่าเขาไม่สนใจเราเลยเนี่ยนะครับผมลองตามเขาดีกว่านะครับผมทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำแต่สำหรับใครก็ตามถ้าเกิดเขาไปเลือกคนอื่นแล้วเนี่ยแล้วคุณรู้แล้วเป็นไพ่เดอะมูนนะครับคุณรู้แล้วเนี่ย แล้วผมคิดว่าคุณไม่ต้องตามแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปตามเนี่ยผมคิดว่าคุณทำทุกอย่างจริงๆผมเข้าใจอันนี้ผมก็ต้องพูดเป็นกรณีไปนะครับ มาดูไพ่ oracle ให้กับชาวราศีกรกฎกันดีกว่าว่าแนะนำว่ายังไงกันบ้าง ไพ่เขียนว่า choice แล้วก็ feeling block นะผมไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าบางทีเนี่ยตอนนี้มันคือตัวเลือกมันคือทางเลือกของคุณแล้วว่าคุณจะตามหาหัวใจของคุณกลับคืนมา จะไปตามหาคนที่คุณรักกลับคืนมา หรือคุณเลือกที่จะปฏิเสธพอเลิกบล็อก และตัดสินใจว่าจะจบเพราะเราทำทุกอย่างจริงๆ อันนี้ผมขอให้คุณเนี่ยตัดสินใจเลือก2กรณีนะครับผมกรณีที่เราทำทุกอย่างแล้วกรณีที่เลือกไปตามเขาแล้วเนี่ยเขาไม่กลับเนี่ยบล็อกเถอะตัดสินใจว่าหยุดเถอะอย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย อย่าเป็นตัวเลือกแล้วก็รอวันที่เขาจะกลับมาเลือกเราอย่าทำอย่างนั้นเลย แต่ใครก็ตามถ้าเกิดยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับผมแล้วมีปัญหาเรื่องความรู้สึกความน้อยใจความเสียใจกัน และมีความรู้สึกที่ว่า เรารู้สึกถึงปัญหาที่เหมือนกับมันแก้ได้เนี่ยแล้วเขาอาจจะมีความสำคัญให้คนอื่นมากกว่าเริ่มเปิดโอกาสไม่สนใจเราเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าลองเข้าไปคุยกับเขาดูลองเลือกทางนี้ดูนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ